สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาติดตามผล นะฮะ การนำรากงอกผักหวานป่าที่หัก จากจาวหรือจากเมล็ดเขา นะครับ ติดตามผลเมื่อครั้งที่ผ่านมานั้นผมสาธิต แสดงวิธีการปลูกนะฮะ การนำรากที่หักออกจากเมล็ด หรือจากจาวนั้น นำมาปลูก แล้วก็ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ แล้วเรามาติดตามผลงานกันว่าเวลาผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ หลังจากที่เรานำรากงอก ผักหวานป่าที่หักไปปลูกแล้วจะมีผลเป็นยังไง นะครับ อันนี้เป็นภาพเก่านะฮะ เป็นคลิปเก่าที่ผมสาธิตนะฮะ การนำรากที่หักนะฮะ ปลูก ลงไปในถุงดำที่ เราใช้ไม้แหลมๆนะครับ เจาะรู เจาะรูนะฮะ นี่นะครับ เขาจะ หัก จากเมล็ด นะฮะ รากจะหักออกจากเมล็ด ผักหวานป่านะครับ เราก็ใช้ไม้แหลมๆนะฮะ เจาะรู นะครับ ความลึกก็ กะพอประมาณนะครับ พอประมาณ เราจะแหย่ รากนะครับ ของผักหวานที่หักนั้นลงไปได้ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น ภาพ นะฮะ เป็นคลิปที่เมื่อผมสาธิตการปลูกผ่านมาแล้วประมาณ สี่ สัปดาห์นะครับ สี่ สัปดาห์ นะฮะ คราวนี้เรามาดูปัจจุบันครับ นี่เป็นภาพปัจจุบัน หลังจากที่เราปลูกแล้วเขาจะเริ่มแตก ยอดออกมาใหม่ จากรากที่หัก นะฮะ ไม่ว่าจะหักด้วยกรณีใดๆ เราอาจจะพลั้งเผลอ หยิบออกมาหลังจากที่เราเพาะแล้ว เราเราเพาะเป็น ถั่วงอกผักหวานป่า แล้วเราเผลอทำรากหัก เราก็นำรากนั้นมา ปลูก นะครับได้ พี่น้องก็จะเห็นว่า เวลาผ่านไป สามถึงสี่ สัปดาห์เขาก็จะแตกต้นขึ้นมาใหม่ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นการปลูกผักหวานป่านั้น ถ้าเจอรากหักๆแบบนี้ ไม่ตายนะครับ หรือว่า ถั่วงอกผักหวานป่าที่เราเผลอ ทำหักนะฮะ ในขณะที่เป็นถั่วงอก ผักหวานนั้น จะหักตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ นำมาใส่ถุงดำ แล้วก็ทำการ ปลูกแบบนี้นะครับ นะฮะ เราก็จะได้ต้นกล้า แล้วก็เจริญเติบโตต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็ชี้แจงและนำความรู้มา ให้พี่น้องได้รับทราบ อีก เป็น ระยะระยะนะครับสวัสดีครับ